นี่จ้า ไก่นะจ้าน่องไก่จ้ะสะโพกไก่จ้าสดๆเลยจ้ะ เราจะมาทำไก่นึ่งกันนะจ๊ะไก่นึ่งสมุนไพรจ้าเราจะไปทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะแล้วเราเตรียมมาหมักกันเลย นี่จ้าเราก็จะหั่นได้ประมาณนี้เนาะนี่ หั่นประมาณนี้เลยจ้า แล้วก็จะเตรียมหมักกันเลยจ้า นี่เลยจ้าเราก็จะมาเตรียมตำเครื่องกันนะจ๊ะมีพริกแห้งพริกสดจ้าแล้วก็ใบมะกรูดหัวข่าตะไคร้มีหอมกระเทียมจ้าแล้วก็เอาพริกลงไปก่อนเลยนะจ๊ะ อันแนวตำยากๆอะจ้ะ เอาพริกลงไปเลย แล้วก็ตะไคร้จ้า ตะไคร้กับหัวข่าลงไปพร้อมกันเลยนะจ๊ะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่เกลือป่นเล็กน้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาตำให้ละเอียดกันเลยจ้ะ นี่จ้าให้แหลกประมาณนี้เนาะเราก็จะมาใส่ ใบมะกรูดจ้าแล้วก็หอมกระเทียมลงไปเลยแล้วก็โขลกจ้ะ ไม่ต้องโขลกให้ละเอียดมากนะจ๊ะ เครื่องแกงเราไม่โขลกละเอียดนะจ๊ะเราเอาความหอมจ้า แล้วเราก็ ละเอียดแล้วเนาะเราก็เอาพริกไทยลงไปเลยจ้าไม่ต้องให้มันแหลกมากนะจ๊ะให้แค่บุบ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 จ้ะ ประมาณนี้พอจ้า ไม่ต้องให้ละเอียดมากจ้ะเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงเครื่องกันเลย นี่จ้ะ แล้วก็เอา เครื่องแกงที่เราตำไว้นะจ๊ะลงไปเลย แล้วก็ใส่ น้ำมันหอยเลยจ้าเครื่อง ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ มีปกติเลยจ้าใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วนะจ๊ะ รสดีจ้ะ ใส่รสดีลงไปเลยจ้ะแล้วก็กะประมาณกันนะจ๊ะไม่ต้องแบบ ตามสูตรเนาะแล้วก็ผงนัวจ้ะ ช้อนครึ่งเด้อ เพราะว่าเราชอบกินผงนัวเนาะ แล้วก็น้ำตาล1ช้อนจ้ะ ซอสจ้ะซอสฝาเขียวจ้า ใส่เพิ่มความหอมเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้เด้อก็จะคนให้ดูจ้า ไม่มีถุงมือเนาะ ถ้ามีถุงมือก็จะเข้ากันกว่านี้จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะหอมจ้ะขั้นตอนนี้หอมแล้วเนาะ นี่จ้า หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะ หอมเครื่องแกงที่เราปรุงลงไปจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวขออนุญาต นี่คือผักตั้งโอ๋นะจ๊ะ เราจะใส่ลงไปเลยจ้า นี่จ้ะ เราจะใส่แค่ผักตั้งโอ๋อย่างเดียวนะจ๊ะ แล้วก็มาคนกันเลยจ้า คนกันแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้า ก็ได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันเลยจ้า นี่จ้า ซึ้งร้อนแล้วเด้อ ก็เอาถาดลงไปเลย ถาดลงไปเสร็จแล้วก็เตรียมไก่เลยจ้ะ แล้วก็ใส่ไปเลยจ้ะ วางไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเขาสุกเขาก็จะสุกอยู่ตรงนี้ละจ้ะ ถาดเป็นถาดอะไรก็ได้เด้อ ขอให้กันความร้อนได้เด้อจ้ะเด้อ เราไม่แนะนำให้เอาพลาสติกเด้อ นี่จ้า ตาก็ได้ประมาณนี้เด้อ เน้นๆ เลยจ้ะ เครื่องปรุงที่มีอยู่เราก็เอาลงไปเลย จะได้หอมๆ เลยจ้ะ นี่จ้า เดี๋ยวสุกแล้วเรามาเปิดให้ดูเนาะ ไปก่อนจ้ะ นี่จ้า สุกแล้วเด้อ ได้ประมาณนี้เลยจ้า หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะจ้ะ สุกแล้วจ้า